إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبي المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل لعلكم تفلحون فإن الله تبارك وتعالى قال في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون الحمد لله ชุกรต่อ Allah سبحانه และ تعالى ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ Allah سبحانه และ تعالى ได้มอบแก่บ่าวของ Allah سبحانه และ تعالى ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ Allah โปรดปรานนะครับแล้วก็ให้ความเมตตาแก่ทุกคนที่มี หลักศรัทธาและก็มีการปฏิบัติต่อ Allah سبحانه และ تعالى ในเชิงอิบาดัต อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ Allah ให้เนืมัตวันนี้เนี่ยที่มาจาก ฟากฟ้านะครับมาจาก Allah سبحانه และ تعالى เป็นฝนที่ Allah ให้ลงมาเนี่ยพร้อมกับเราะห์มะติลลาห์ ความเราะห์มัตความบารอกะห์นะครับที่มาจาก ท้องฟ้า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้ประสบกับการทดสอบนะครับที่ไม่มีฝนและก็ แห้งแล้งนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องชุกรต่อ Allah سبحانه และ تعالى อัลฮัมดุลิลลาห์อะลันนิอัมวะชุกรุลิลลาห์อัซซะวะญัลอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่ยี่สิบสามซุลกออดะห์ ก็เป็นเดือนที่สิบเอ็ดนะครับตามปฏิทินของ islam หลังจากนี้นะครับเราก็จะเข้าไปใน สิบวัน แรกของเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งเป็นเดือนสุดท้าย ของ ฮิจเราะห์ศักราชนะครับ islam เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยก็มีความประเสริฐมากนะครับอัลฮัมดุลิลละห์โดยเฉพาะในสิบวันแรกนะครับซึ่ง ถือว่ามีฟะฎาอิลมีความประเสริฐซึ่งการงานในช่วงนั้นน่ะ ถือว่าเป็นการงานที่อัลลอฮ์รักที่สุดเลยแล้วก็ผลบุญก็จะทวีคูณ หลังจากนั้นเราก็จะ ไปสู่วันอีดิลอัฎฮา ซึ่ง ก่อนนั้นหลังจากนั้นเราก็จะมีการ กระทำกุรบาน สำหรับใครที่มีความสามารถอัลฮัมดุลิลละห์ ลักษณะนี้ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์ที่อัลลอฮ์ต้องการให้เป็นลักษณะนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้มีนะครับทุกปีเนี่ยก็มีสิบสองเดือน ถือว่าเป็น ซุนนะติลลาห์เป็นการกำหนดการและก็เป็น สิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการให้เป็นลักษณะนี้เพื่อต้องการที่จะให้ โอกาสแก่มนุษย์ทั้งหมดเลยนะครับในโลกนี้เนี่ย ให้โอกาสในการที่จะ ทบทวนตัวเองให้โอกาสให้เวลาในการที่จะ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสในการที่จะ เลือกวิถีชีวิตที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับในโลกนี้และก็โลกหน้า ดังนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญ ธรรมชาติที่เราเห็นโลกกว้างที่เราเห็นจักรวาลอะไรต่างๆ กาลเวลาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญ ถ้าเป็นความบังเอิญทำไมนะครับเราดูทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบ มีการ จัดระเบียบที่สวยงามมาชาอัลลอฮ์ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานอินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮ์อิสนาอัชรชะฮรันฟีกิตาบิลลาห์ ยฟีกิตาบิลลาฮิยะมะคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎ มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุมซาลิกะดีนุลกัยยิมฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุม อันนี้เกี่ยวข้องกับการกำหนด เดือนเนี่ยสิบสองเดือนด้วยกันซึ่งจำนวนเดือนณที่อัลลอฮ์ณที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือสิบสองเดือนด้วยกัน ในวันที่อัลลอฮ์ได้กำหนดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างโลกนี้นะก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างชั้นฟ้าเนี่ยมีการบันทึกมีการกำหนดแล้วว่าอัลลอฮ์ต้องการลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่สวยงามมากที่สุดเลย อะไรที่อัลลอฮ์กำหนดมาก่อนแล้วแม้ว่าสติปัญญาของเราเนี่ยเรายังคิดไม่ถึงแต่ว่าเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กอฎอได้ตักดีรนะครับได้กำหนดสภาวะการอะไรต่างๆดังนั้นในจำนวนเดือนเดือนสิบสองเดือนนี้เนี่ยมินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม ในจำนวนนั้นน่ะก็จะมีสี่เดือนด้วยกันที่เป็นเดือนที่ทรงห้าม ทรงห้ามลักษณะนี้ก็คือทรงห้ามในการที่จะ ทำสงครามและก็ก่อความวุ่นวายในแผ่นดิน ในสมัยอาหรับก็จะมีการทำสงครามแต่เมื่อถึงสี่เดือนที่อัลลอฮ์กำหนดเป็นเดือนที่ทรงห้ามเป็นเดือนที่ต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่างนะการฆ่าการการทำบาปและก็การซอลิมอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม ดังนั้นใน สุดท้ายในประโยคสุดท้ายอัลลอฮ์บอกว่าฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุมอย่าได้ซอลิม แก่ตัวของคุณนะของพวกคุณในเดือนนี้ ดังนั้นเดือนฮารอมเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือซุลกออดะห์ที่เรากำลังอยู่ เสร็จแล้วซุลฮิจญะห์ซึ่งเป็นเดือนที่เราที่มุสลิมตอนนี้ก็อยู่ที่มักกะฮ์อัลมุกัรรมะห์เพื่อต้องการที่จะประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งเป็นฟัรดูเป็นสิ่งที่วาญิบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติไว้ หลังจากนั้นก็เป็นเดือนที่สามนั่นก็คือมุฮัรรอม เสร็จแล้วก็เป็นเดือนรอญับสี่เดือนนี้นะครับถือว่าเป็น กฎหมาย เป็นพรบที่อัลลอฮฺบัญญัติไว้ว่าให้เกียรติ อย่าได้ทำอย่าได้อาธรรมโดยเฉพาะในสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำสงครามและก็ก่อความวุ่นวายในแผ่นดิน ฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุมอย่าได้อาธรรมแก่ตัวของพวกคุณนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ในคุตบะห์อันสั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะ อธิบาย อยากจะชี้แจงหรือว่าอยากจะประกาศสามข้อหลักที่นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตเรา สามกฎเกณฑ์สามเรื่องสามข้อหลักถ้าเราปฏิบัติแล้วอินชาอัลลอฮ์ถือว่า วิถีชีวิตของเราในโลกนี้เนี่ยนำไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งถ้าเราขาด สามสิ่งนี้ สามข้อนี้เนี่ยเราก็จะไม่ประสงค์นะครับหรือว่าไม่บรรลุตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้สำหรับคนมุสลิมนะครับ สำหรับคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ย ต้องมีเงื่อนไขอื่นเข้ามา ดังนั้นสามข้ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อัลลอฮ์บอกว่า วะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอุญีบุดะอวะตัดดาอิอิซาดะอานฟัลยัสตะญีบูลีวัลยุมินูบีละอัลละฮุมยัรชุดูน อายะห์แค่สองบรรทัดแต่ถ้าเราไป ดูความหมายถ้าเราไปไขครวญความหมายแล้วก็ถอดบทเรียนเนี่ย เราก็จะได้หลักการในการที่จะปฏิบัติหรือว่าเป็นกฎ ในวิถีชีวิตของเราโดยเฉพาะมุสลิมเราจะไปไหนล่ะ เราจะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องเจอกับความตายชีวิตเนี่ยไม่ใช่ชีวิตที่นิรันดร์เราต้องไปเจออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้การตอบแทน ดังนั้นกฎข้อที่หนึ่งก็คือเรา ต้องขอ ต้องขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องเป็น บ่าวที่ วิงวอนขอจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะขาดอัลลอฮ์ในโลกนี้ไม่ได้ เราจะปฏิเสธอัลลอฮ์ในโลกนี้เนี่ยไม่ได้ เราบอกว่าเราตะกับบุรเราเพียงพอกับตัวของเราเอง กับความพยายามของเราเพียงพอแล้ว มั่นใจ ว่าเราเนี่ยจะต้องได้รับความสำเร็จเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ขอจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการขอการขอดุอาถือว่าเป็นการถ่อมตน เป็นการแสดงว่าเราเนี่ยเป็นบ่าวของพระองค์พระเจ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง เราต้องการการช่วยเหลือเราต้องขอจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เพราะความพยายามของเรา ไม่ใช่เพราะการเนียดของเราไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยทำทุกอย่างแล้ว ไม่ไม่จำเป็นต้องยกมือขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลักษณะนี้ก็เป็นคุณลักษณะของคนที่ตะกับบุรอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลมุตะกับบิรีนอินนัลลอฮะลายุฮิบบุชชัยฏอนซึ่งเป็นคุณลักษณะของคนที่โอ้อวดเป็นแผนการของชัยฏอนดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์เมื่อกี้เนี่ยว่าอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีเมื่อบรรดาซอฮาบะห์บรรดามนุษย์ไปถามท่าน โอ้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกี่ยวกับฉัน วะอิซาซะอะละกะอิบาอันวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบจงกล่าวแก่พวกเขาว่า ข้าเนี่ยใกล้ กอรีบ ใกล้กับบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุญีบุดดะวะติอิซาดะอาน ฉัน ข้าจะทรงตอบรับ เมื่อบ่าวของข้าเนี่ย ขอดุอาหรือว่าขอวิงวอนจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครบ้างที่ไม่เป็นผู้ขอ ไม่เคยขอดุอาเลยคนนั้นเป็นสิ่งเป็นคนที่ฮารอมมากๆเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์โกรธในหะดีษนั้นท่านนบีบอกว่ามันลัมยัสอะลิลลาห์ยฆฎบอะลัยฮิใครที่ไม่ขอจากพระองค์อัลลอฮ์เลยอัลลอฮ์จะทรงโกรธเขา ไม่ขอจากอัลลอฮ์เลย ดังนั้นนักปราชญ์ islam อุลามะก็เลยวินิจฉัยว่าด้วยอายะห์อื่นๆด้วยอายะห์นี้และก็อายะห์อื่นๆที่ สนับสนุนและก็ สั่งใช้ให้เราขอดุอาเนี่ยถ้าใครเป็นมุมินแล้วเป็นมุสลิมแล้วไม่ขอดุอาเลยเนี่ยคนนั้นถือว่าเขาได้ละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์วาญิบที่อัลลอฮ์บังคับไว้ ถือว่าเป็นการกระทำที่บาปและก็ฮารอม ถ้าเราคิดในเชิงรวมในหลักการ islam แต่ถ้าเราคิดในเชิงข้อปลีกย่อยในการปฏิบัติการขอดุอาก็ถือว่าเป็นมุสตะฮับเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้ขอดุอาให้มากที่สุดเลย ใครที่ขอดุอาแสดงว่าเขาเนี่ยสมถะเขาเนี่ยถ่อมตนเขาตะวาฎอ ต่อหน้าพระพักตร์แห่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเข้าใจ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง ดังนั้นการขอดุอานะครับท่านนบีบอกว่าอัดดุอาอุลอิบาดะห์ การขอดุอาเป็นอาวุธเป็นอิบาดะห์ การใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์การขอดุอาที่มีความใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์มากที่สุดก็คือในขณะที่เราสุญูดอยู่ ในขณะที่เราละหมาด เรารกอเราสุญูดเราขอดุอา นั่นเป็นเวลาที่เราใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์มากที่สุดเลย อัลลอฮุอักบัรนี่หลักการที่หนึ่ง การขอดุอา อิบนุกอยยิมได้อธิบายว่า เงื่อนไขในการตอบรับดุอาเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มีสามหัวข้อหลัก เงื่อนไขที่หนึ่ง เราต้องขอดุอาด้วยฮุดูรุลกัลบีด้วยจิตใจของเราด้วยใจที่อยู่กับดุอา เราขออะไรบ้างใจของเราต้องอยู่กับดุอายาอัลลอฮ์ยาเราะห์มาน ยาอัลลอฮ์อิรฮัมนะยาอัลลอฮ์อุรซุกนะใจของเราต้องอยู่ ไม่ใช่ว่าเราขอแล้วไม่รู้จะขอจากใครใจของเราเนี่ยไม่รู้ไปที่ไหนแล้วไม่มีการคุชูไม่มีการฮุดูรุลกัลบีใจไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้อยู่กับหัวใจไม่ได้อยู่กับบทดุอาเนี่ยอัลลอฮ์จะไม่ตอบรับ ดังนั้น เรา อิบนุกอยยิมบอกว่าการขอดุอาด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วย เวลาที่เราขอเป็นเวลาที่อิสติญาบะห์เป็นเวลาที่อัลลอฮ์ตอบรับเนี่ยโดยเฉพาะหลังอัสรี ก่อนที่จะ ตะวันตกดินนะครับหรือว่า ก่อนซุโบฮ์วักตุซุฮูร เวลา ส่วนสุดท้ายในค่ำคืนเนี่ยซุลุซุลอาคิรไลล แล้วก็ระหว่างวันจุมอะห์ แล้วก็บางอุลามะบอกว่าระหว่างเวลาที่ อิหม่ามเนี่ยจะอ่านคุตบะห์แล้วก็จนกระทั่งเสร็จละหมาดเนี่ยถึงเป็นเวลาที่อิสติญาบะห์ ระหว่างอาซานกับอิกอมะห์ และก็เวลาอื่นๆดังนั้นอิบนุกอยยิมบอกว่าถ้าเราขอด้วยใจของเราแล้วในเวลาที่อัลลอฮ์จะทรงตอบรับมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะตอบรับคำดุอาของเรา เงื่อนไขที่สอง การที่อัลลอฮ์จะขอจะตอบรับดุอาของเราเนี่ยต้องคุชูอัลกัลบีด้วยใจที่คุชู ด้วยใจที่อิงกิซาร์รู้สึกว่าแพ้ต่อหน้าพระพักตร์แห่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตะกับบรมีความถ่อมตน ซุลลันละฮูแสดงตนว่า ตนเองเนี่ยต่ำต้อยหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องขอลักษณะนี้ตะดัรรุอัน ด้วยสุดความสามารถด้วยมุญาฮะดะห์ต้องการในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราขอดุอาด้วยจิตใจที่แน่วแน่ต้องเป็นลักษณะนี้ อิบนุกอยยิมได้อธิบายว่าถ้าเราขอในลักษณะที่เราเรามีเรามีวุดุ อ่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเราอยู่ในความใสสะอาด ข้อที่สามเงื่อนไขที่จะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของเรานั่นก็คืออย่ากระทำอะไรที่เป็นม้าเนี่ยเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นสิ่งที่ อัลลอฮ์ห้าม ในการที่จะตอบรับดุอาของเรา ดังนั้น ถ้าเราขอดุอาเรากินในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามดุอาของเราอัลลอฮ์ไม่ตอบรับ เราไม่ได้กินอาหารที่ฮาลาลเงินของเราไม่ฮาลาลพื้นที่ของเราไม่ฮาลาลจิตใจของเราเนี่ยอิบนุกอยยิมบอกว่าเป็นจิตใจที่รอนีนุซุนูเป็นจิตใจที่ปกคลุมด้วยบาป เราไม่ตอบัตไม่อิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจิตใจที่ไม่สะอาดเราขออย่างไรเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะไม่ตอบรับ ดังนั้นสามข้อ ที่จะทำให้ ดุอาของเรานั้นได้รับการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นกฎข้อที่หนึ่งต้องขอดุอา กฎข้อที่สองในอายะห์นี้อัลลอฮ์บอกว่า วะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอุญีบุดะอวะตัดดะอิซาดะอันฟัลยัสตะญีบูลีกฎข้อที่สอง จงตอบรับคำสั่งแห่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงปฏิบัติตามอัลลอฮ์สั่งใช้ให้กระทำอะไรบ้างนบีสั่งใช้ให้กระทำอะไรบ้างเราต้องปฏิบัติตาม ต้องเป็นคนที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เคารพภักดีต่อเอพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น อัลลอฮ์บอกว่าให้เราตอบรับให้เราสนองตอบกับคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราไม่ตอบสนองถ้าเราไม่ปฏิบัติตามเราไม่อิบาดะห์ที่ถูกต้องเราขอแค่ไหนเนี่ยถือว่าเราเนี่ย เรายังไม่เป็น บ่าวที่ดีแห่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการตอบรับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ก็มีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอากีดะห์ในเรื่องหลักการเตาฮีดของเราอากีดะห์ของเราความเชื่อของเรากับอัลลอฮ์กับรอซูลกับมลาอิกะห์กับการตักดีรของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีมานของเราต่อวันอาคิเราะห์ และก็ ปฏิบัติตามในสิ่งที่เป็น อิบาดะห์การละหมาดการซะกาตและก็อิบาดะห์อื่นๆที่อัลลอฮ์สั่งใช้ให้เรากระทำ ด้วยเงื่อนไขที่อัลลอฮ์ ได้สั่งใช้ให้แก่เรา ในเรื่องมุอามาลาตความสัมพันธ์ในเรื่องอัคลากในเรื่องจรรยาบรรณมารยาทอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เราต้องปฏิบัติตามเราก็จะเป็นอับดุลซอเลห์เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ซอเลห์เวลาเราขอดุอาเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะตอบรับ กฎข้อที่สามสำคัญมากๆใครที่ไม่มีข้อที่สามเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็ตามขอดุอาก็ตามหรือว่าเป็นคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาไม่มีกฎข้อที่สามเนี่ย นั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์เมื่อกี้เนี่ยฟัลยุมินูบีวัลยุมินูบีละอัลละฮุมยุรชุดู ก็จงศรัทธาต่อฉัน จง มุมิน ต้องมีอีมาน ต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็จะนำไปสู่การศรัทธาต่อรอซูลและก็ต่อหลักการอีมานอะไรต่างๆที่เรา ได้รู้และก็ได้ท่องมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นข้อที่สามเนี่ยต้องเชื่อมั่นในหลักการของอัลลอฮ์ต้องเชื่อต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องเป็นคนที่อีมานมีศรัทธามีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าไม่มีความศรัทธาไม่มีอีมานไม่เป็นคนมุมิน ไม่ใช่มุสลิมที่ถูกต้องตามหลักการ islam แค่ชื่ออย่างเดียวแล้วก็เรากระทำชิริกกระทำอะไรที่เป็นบิดอะห์ อีมานของเราเนี่ยเป็นโมฆะเราไม่ได้ทบทวนอีมานของเรา เราทำอิบาดัตในสิ่งที่ ปฏิเสธกับคำสั่งของอัลลอฮ์อีมานของเราก็เสียไปดังนั้นอุลามะมีการแต่งหนังสือเป็นหนังสือเฉพาะเลย นั่นก็คือนาวากิดุลอีมาน นาวากิดุลอีมานก็คือการงานต่างๆที่จะทำให้อีมานของเราเนี่ยหายไป ตรงนี้สำคัญมาก เราต้องไป ทบทวนนะครับสามข้อหลักที่จะนำไปสู่ชีวิตที่มีความสำเร็จหนึ่งก็คือต้องขอดุอา สองก็คือต้องตอบรับคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์หนึ่งกับสองต้องมีข้อที่สามก็คือเราเป็นผู้ศรัทธา เชื่อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ดังนั้นเมื่อเรา รู้ว่าสามข้อหลักเนี่ยเราต้องมีต้องปฏิบัติตามหลังจากที่เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้ว หนึ่งก็คือเราต้องขอดุอา ขอดุอาแก่ตัวเองแก่ครอบครัวของเรา ขอดุอาแก่สังคมมุสลิมด้วย ขอดุอา ให้องค์กรของเราให้ญะมาอะห์ของเรา ให้เพื่อนของเราให้มุสลิมทั้งหมดเลยอัลลอฮ์ร่ำรวยในการที่จะตอบรับอย่าคิดว่าถ้าเราขอเยอะๆเนี่ยอัลลอฮ์มีความสามารถไหมในการที่จะตอบดุอาอย่าคิดลักษณะนั้น อันนั้นเป็นการคิดที่ไม่ถูกที่ผิดหลักการและก็ฮารอมด้วย บางทีถ้าเราคิดลักษณะนั้นเราก็จะตกศาสนาด้วย ให้เราขอ ขอ ด้วยเงื่อนไขที่อิบนุกัยยิมได้อธิบายเมื่อกี้เนี่ย นะด้วยใจที่คอชู ด้วยใจที่อยู่กับบทดุอา ด้วยใจที่ไม่สกปรกใจที่ไม่มีสิ่งที่ฮารอมใจที่ฮาลาลด้วยใจที่รักอัลลอฮ์รักรอซูลแล้วก็รักทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์สั่งให้เรารัก แล้วก็อย่าลืมดุอาแก่พี่น้องเราที่ปาเลสไตน์ด้วยนะครับ สมมติว่านะครับ ในทุกวันนี้เนี่ยในช่วงรอมฎอนเราดุอาเยอะมากนะครับแก่พี่น้องเราปาเลสไตน์ แต่มีคำถามว่าในปัจจุบันเนี่ยเรายังขอดุอาแก่พวกเขาหรือไม่ ดังนั้นต้องขอดุอา ทำไมเราไม่ขอล่ะ มีไหมบรรดามุมินที่ละหมาดตะฮัจญุด ละหมาดคนเดียวละหมาดซุฮูรก่อนซุโบฮ์ แล้วก็ขอดุอาด้วยบรรยากาศที่คุชู ใจอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เขาสุญูดเราขอดุอาแก่พี่น้องเราที่ปาเลสไตน์เราเคยไหม ถ้าไม่เคยคืนนี้เลยนะครับ ทุกคืนเลยทุกอาทิตย์เลยทุกเดือนเลยนะครับ ตอนนี้พี่น้องเราพี่น้องเราที่รอฟาห์ที่กัซซา นะเขาก็กำลัง เชือดหมู วะลียาซุบิลลาฮิมิซาลิกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกของมนุษย์ ที่กำลังสร้างศัตรู ระหว่างมนุษย์ด้วยกันในขณะที่อัลลอฮ์บอกว่า อินนัดดีนะอินดัลลอฮิล islam ศาสนาที่ เป็นศาสนาที่รักความเมตตาความสันติ ศาสนาที่อยู่กับเพื่อนมนุษย์ได้ ขอให้เคารพซึ่งกันและกัน มีกฎหมายที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีแบบอย่างที่มาจากนบีผู้เมตตา ดังนั้นเราต้องขอดุอา อินชาอัลลอฮ์พวกเขานั้นตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์แล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะเสียชีวิตชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์หรือไม่ แต่เราขอดุอา การดุอาของเรามาที่อัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์จะให้เหมือนที่อัลลอฮ์ให้แก่พวกเขานั่นก็คือดารญาตอัลอุลยาเป็นสถานที่ที่สูงส่งในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมมะรฮัมชุฮะดาอะฮุมอัลลอฮุมมะรฮัมชุฮะดาอะฮุมอัลลอฮุมมะ انصر المسلمين والمسلمات المستضعفين والمستضعفات في غزة وفي فلسطين اللهم انصرهم على أعدائهم من اليهود والنصارى สุดท้ายนะครับสลามและก็ศอลาวาตแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุนมะญีด إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.